ที่ถนนคูขันในจังหวัดศรีสะเกษชาวบ้านได้นำเห็ดป่ามาวางขายริมถนนจำนวนมากนะคะเนื่องจากในช่วง ห้าถึงหก วันที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวซึ่งเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมทำให้เห็ดป่าตามธรรมชาตินั้นผุดดอกออกจากพื้นดินขึ้นมาเป็นจำนวนมากชาวบ้านจึงได้พากันออกหาเก็บเห็ดป่าตามธรรมชาติตั้งแต่เช้ามืดกันทุกวันค่ะเพื่อนำมาส่งฝากขายกับชาวบ้านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าซึ่งได้มาวางขายตามฟุตบาทตามทางข้างทางนะคะตลอดทั้งวันจนถึงเย็นค่ะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวทั้งคนหาเก็บเห็ดป่าและคนขายเห็ดริมถนนเป็นอย่างดีโดยนางวิวแม่ค้าขายเห็ดก็กล่าวด้วยนะคะว่าตนและชาวบ้านจะพากันตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อออกไปเก็บเห็ดบริเวณป่าและตามไร่นาของตนเองเมื่อได้เห็ดแล้วก็จะนำมาฝากขายกับกลุ่มชาวบ้านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายเสร็จก็แบ่งรายได้กันถือเป็นการพึ่งพาแบ่งบทบาทหน้าที่กันตามความถนัดของแต่ละคนและคนเก็บเห็ดก็จะได้ส่วนแบ่งมากกว่าคนขายซึ่งเฉลี่ยแล้วแต่ละวันในส่วนของคนเก็บเห็ดจะมีรายได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทพอเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวในช่วงนี้ซึ่งมีเห็ดป่าที่เก็บมาได้และนำมาขายให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปมาขณะนี้ส่วนใหญ่นะคะก็เห็ดส่วนใหญ่ที่พบก็จะเป็นเห็ดระโงกขาวเห็ดระโงกเหลืองเห็ดน้ำหมากเห็ดผึ้งเห็ดถ่านและเห็ดเผาะเป็นต้นค่ะโดยหลังจากชาวบ้าน ชาวบ้านคนเก็บเห็ดมาส่งนะคะพร้อมก็จะลงชื่อแล้วก็ลงปริมาณเห็ดเอาไว้ชาวบ้านฝ่ายผู้ขายก็จะทำหน้าที่ล้างเห็ดแล้วก็คัดแยกเห็ดใส่ถุงและกระทง และกระทงใบไม้นะคะกระทงละประมาณ สิบถึงสิบห้า ดอกขายในราคากระทงละห้าสิบบาทแถม พร้อมแถมยอดผักติ้วด้วยนะคะ